แพะครับพี่น้องสนใจอยากจะได้แพะ เอาไปเลี้ยง เอาไปกอด เอาไปนอนน้ำคุณคนครับ คุณขี่ตั้งข้อคุณ เหยียบบาเลย โอ้ยมึงก็หาเสื่องตะเขาบักคานี่ สวัสดีนะครับพี่น้องขอต้อนรับสู่ช่องงัวแดงแรงฤทธิ์นะครับบ่ต้องตกใจครับพี่น้องเข้ามาแล้ว อ้าวคือบ่มีงัวมื้อนี้ มื้อนี้แหวกทางจักหน่อยหนึงนะครับนำพาพี่น้องมาเบิงฟาร์มแพะนะครับฟาร์มแพะ เพิ่นก็เลี้ยงมาสามปีแล้วนะครับตอนนี้ก็เริ่มมีแพะหลายขึ้น แต่ว่าก็มีซื้อมาขายไปเพาะขายลูกนะครับ แพะเพิ่นมีแต่ตัวงามๆนะครับ มื้อนี้ไปพ้อกับเจ้าของเพิ่นนะครับ สวัสดีครับคุณพ่อครับ
ครับ สวัสดีครับ
พ่อซื้อหยังก่อนเนาะ
โอ้ ผมชื่อสุรชัย วงศ์อารีครับผม
หรือว่าที่ชาวบ้านเอื้อนกัน
เอ่อ จ่าต้อมครับ
จ้าต้อมนะครับ
ครับผม
อ่าเลี้ยงแพะมาสามปี
สามปีแล้วครับ
โอ้ ซื้อที่แรกจักโตครับ
ที่แรกสองตัว
ซื้อมาสองโต
แม่นครับ
เริ่มต้น
เริ่มต้นซื้อสองตัวแล้วก็ ขยายเพิ่มก็คือไอ้ซื้อพ่อพันธุ์มา พ่อพันธุ์มาบัดตานี้มันก็ออกลูก ออกลูกมาบางเทื่อก็ได้แฝด
ซื้อพ่อแม่มันมาเลยพอพ่อพันธุ์แม่พันธุ์คู่หนึ่ง
แม่น อ่า แม่ติดท้อง เริ่มแรกซื้อตัวแม่ติดท้องมาสองตัว
โอ้มีลูกในท้อง
แม่นแม่นแล้วมาออกอยู่กับเรานะครับ
มาออกอยู่กับเฮาเลย
ครับผม
หลังจากหันมาซื้อเขาอีกบ่
ก็ซื้อเขา
ก็มีซื้อเขาขายออก
แม่น ซื้อเขาขายออก แล้วก็เคยเลี้ยงพวก แพะขุน
อืม
คือเลี้ยงขุนตัวผู้
เป็นพันธุ์หยังครับเลี้ยงอยู่นี่
อ่า ลูกผสมพันธุ์บอ
พันธุ์บอ
แม่นครับ
ลูกผสม
แม่นครับ ลูกผสมพันธุ์บอ
เลี้ยงง่ายบ่ครับ
ครับ แพะมันกินได้ทุกอย่าง แต่พวกไอ้ หญ้า หญ้าธรรมชาติเนี่ยเราปลูก ใบไม้พวกใบบักมี่ ใบบักมังใบอะล่าง ใบส้มป่อแล้วก็พวกหางผีหมอบก็กินได้เบิด พวกนี้
กินง่าย
กินง่าย
การออกลูกของมัน ตัวหนึ่งนี่ออกจากตัวครับ
อ่า บางตัวก็สองบางตัวก็สามบางตัวก็ตัวเดียว
สามก็มี
แม่นสามก็มี
มันจำเป็นต้องว่าต้องเป็น อันเคยออกมาแล้วมันถึงออกสามหรือแม่สาวก็ออกสามได้
บ่บ่แม่สาวส่วนมากคันท้องแรกนี่สิออกตัวเดียวครับ
อืม
ส่วนมากคันแม่ที่ว่าคลอดแล้วปึ๊บ ท้องที่สองที่สามบางตัวก็ได้แฝดส่วนมากสิสลับกัน
อืม
ออกเทื่อที่สองได้แฝดเทื่อที่สามได้ตัวเดียวจั่งซี้นะ แล้วแล้วแต่ครับแล้วแล้วแต่ช่วงไอ้ไข่มันตก ตอนพอไอ้ ตอนพ่อพันธุ์ผสม
ครับผมวันนี้การขายนี่ขายยังไงครับ
อ่า มันเป็นช่วงครับ บางเทื่อไอ้ราคาแพะมันบ่แน่นอน บางเทื่อก็ขึ้นฮอดร้อยสี่สิบบาท บางเทื่อก็ลงมา แต่ว่าคันตัวแม่งามงามนี่
ต่อ ต่อหนึ่งกิโล
แม่นครับแม่น
ร้อยสี่สิบบาท
แม่นครับ
นั่นคือราคาแพะขุน
แม่นครับ คันซาวกิโลก็สองพันแปด
ถ้าเศร้ากิโลสองพันแปด
ครับประมาณนะครับประมาณ
ถึงบ่น่ะยืนอยู่น่ะ
ถึงอยู่ครับถึงถึง
ประมาณเศร้าโล
ประมาณ
สองพันแปดถึงสามพัน
ประมาณ
ราคาประมาณนั้น
ประมาณแต่ว่าคันตัวแม่ ตัวใดงามๆมันก็ติดท้อง ราคาก็สิสูงแหน่ตัวละหกหก
ขายก็ขายเป็นแม่พันธุ์
แม่นตัวละหกเจ็ดพัน
อันนั้นคือถ้าเป็นแม่พันธุ์ก็ขายอีกราคาหนึ่งแต่คันแพะขุนก็อีกราคาหนึ่ง
แม่น แม่นแพะสาวอีกราคาหนึ่ง
แพะสาวอีกราคาหนึ่ง
ครับแพะสาวนี่สิตกประมาณสี่ถึงห้าพัน
สี่ถึงห้าพัน
แม่นครับ
ตัวไหนดีขายดีกว่ากัน คนนิยมซื้อ
ก็ แล้วแต่คนอ่าเพิ่นเขาอยากได้บางเทื่อเขามาเบิ่ง เขาอยากได้ ผู้ตัวหนึ่ง แม่สองตัวจั่งซี้นะ
ผู้ตัวหนึ่งแม่สองตัว
แม่นแต่ว่าผู้นี่ ถ้าสิเอาไปผสมกับแม่ที่เราเราขายไป ต้องเลือดบ่ชิดกัน ก็คือบ่แม่นพ่อเดียวกันแม่เดียวกัน
เพราะหยัง
เพราะว่าเลือดมันสิชิดนะครับทำให้ไอ้ ภูมิต้านทาน แล้วก็ไอ้ภูมิต้านทานแล้วก็ เป็นหยังเกาะเวลามันได้ลูกมาปึ๊บลูกมันสิบ่ค่อยแข็งแรง เพราะว่าเลือดพ่อกับแม่เป็นเลือดสายสายเดียวกันนะครับ
อืม สายเดียวกันผสมได้แต่บ่ให้ให้ผลผลิตบ่ดี
ใช่ครับ
อาจจะมีปัญหาเรื่องของ
อ่าโรคโรคภัยไข้เจ็บ
โรคภัยไข้เจ็บตามมาภูมิภูมิต้านทานบ่ดี
แม่น ภูมิต้านทานบ่ดีก็คือจั่ง
ในสายเลือดเดียวกัน
แม่นครับ
ว้าย
ก็คือจั่งพ่อสมลูก
เออ
ลูกสมแม่ซี้นะครับ มันก็บ่ดีปานใด
สมได้อยู่แต่ว่าบ่นิยม
บ่นิยม
บ่แนะนำ
ครับผมมันป่วยดู๋
สามปีมานี่มีปัญหาหยังบ่ครับในการเลี้ยงแพะ
ก็เลี้ยงใหม่ใหม่ก็มีการสูญเสียอยู่ครับ การสูญเสียคือคันหน้าฝนนี่ แพะมักสิเป็นโรคพวกโรคปอดบวม
บ่มักอากาศหนาวบ่เพิ่นหรือบ่มักหนาวหนาวชื้นๆบ่มักชื้นๆ
ชื้นชื้นบ่มักครับ แม่นครับเพราะว่าแพะนี่เป็นโรคพวกโรคปอดโรคหยังเร็ว
อืมเฮาถึงเฮ็ดฮ้านให้มันอยู่
แม่นครับแต่ว่าเฮ็ดหม้องให้มันนอน ยามทางเทิงบ่อยากให้มันนอนพื้น
อยู่สำบายแฮงมันต้องนอนเทิงเตียงนะครับ
<laughs> แม่น
ใครอยู่บ่ได้ซื้อที่นอนให้มันเจ็บขาบ่เพิ่นนั่น
แม่นอันนี้พ่อพันธุ์เก่า
ลมปองบ่จัก
บ่บ่บ่ตัวนี้ไอ้เพิ่นผสมหลายนะครับ
โอ
ก็เลย้ได้ซื้อตัวนี้มามาแทน
ขาอ่อนนั่นซะ
ขาอ่อน
ผสมหลาย
แม่นแล้ว
ห้วยมันคือคือคนแท้
<laughs> โอ้
บ่มันเป็นลมปองแม่นบ่
บ่บ่ครับ
ผสมหลาย
ผสมหลายเฮ็ดให้ขาอ่อน
ว้ายมัน
อันนี้ก็รักษาพวก ฉีดพวกแคลเซียมพวกหยังยาคลายกล้ามเนื้อให้เพิ่นแหน่ครับ
ว้าย เห็นผลชัดเจนเท่านี้ผสมหลายก็ได้ขาอ่อน
แม่น แต่คนก็ระวังนำเด้อครับคัน
คนก็ระวัง
แม่น
<laughs> ผสมหลายบ่ดีเฮ็ดให้ขาอ่อนฝ้าเหลืองเลยเนาะ
แม่นฟ้าเหลืองพร้อมอันนี้ลูกตัวนี้ สิขึ้นมาสิสิเอาขึ้นมาแทนพ่อ
โอ้ เจ้าขึ้นมาเฮ็ดพ่อพันธุ์ต่อ
อันนี้แม่นี่ก็ใกล้สิคลอดแล้ว
ใกล้สิคลอดแล้ว
ครับเต็มท้อง
ขึ้นมาทั้งบ้านเลย นี่เฮ็ดแบบ
อันนี้ยังบ่ได้ทำความสะอาด
บ่ได้ทำความสะอาด
แม่นครับเพราะว่าเพิ่งให้อาหารเพิ่นให้หญ้าเพิ่นว่างั้น
เพิ่นมักสะอาดบ่ครับแพะนี่
แม่นครับแพะมักสะอาด
ขอให้สะอาด
แม่นสะอาดเพราะว่า เอ่อการศึกษาภิบาลโรงเรือนนี่คันไอ้ ความสะอาดต้องมา เพราะว่าคันสกปรกแพะสิไอ้บ่ค่อยแข็งแรงนะครับสิป่วยเร็ว
สิป่วยเร็ว
แม่น
ออกมาใหม่ๆนี่ฉีดยาบ่นี่
อ่าแม่นี่ฉีดครับหลังจากคลอดสามมื้อก็ฉีดพวกยาบำรุงร่างกายกับพวกยาแก้อักเสบให้เพื่อให้มดลูกเพิ่นเข้าไวๆ
ออกใหม่
แม่น
ได้จักมื้อแล้วครับ
สี่กันยาวันนี้วันที่ยี่สิบหก
ครับ
ได้สิบสองมื้อครับ
สิบ สิบสองมื้อ
แม่น
ตัวเมียหรือตัวผู้ล่ะ
ตัวเมีย
โอ้ก็สิเอาไปเป็นแม่พันธุ์ต่อไปบ่
แม่นครับก็แทนแม่เพิ่นเรื่อยๆเพราะว่าแม่เพิ่นก็เฒ่าลง
อืมมันออกลูกได้จัก จักเทื่อครับจักปีอายุมัน
ตัวนี้น่าสิประมาณหกปีครับ
แพะมีอายุสูงสุดจักปี
ถ้าสิบปีก็น่าสิพ้นได้แล้วครับประมาณ
สิบปีก็เริ่มเฒ่า
แม่นครับก็เริ่มแข็ง
อันนี้ห้าหกปีแล้ววะนี่
ครับประมาณห้าหกปีเพราะเพิ่นมาอยู่มาอยู่นี่ได้ลูกประมาณ
แสดงว่า
ห้าหรือหกชุดแล้วครับประมาณ
รวมๆแล้วลูกมันนี่จักโต
ประมาณสิบสามสิบสี่ตัวแล้ว
สิบสามสิบสี่โต
ประมาณ แม่นเพราะเพิ่นได้ลูกแฝดมาตลอด
โอ
มีตัวนี้ตัวแรกเนาะที่ว่าได้ตัวแม่
้
ตัวนี้
นี่ได้ตัวเดียวบ่ครับนี่
แรกนี่คือ
แต่มีตัวนี้กับตัวเอามารอบแรกมาจาก
เออแม่นแม่นเพิ่นเพิ่นมีอยู่
น้องนั่นแหละ
อืม
แต่ว่าคันได้แฝดสาม ก็บ่ดีปานใด หนึ่งแม่โทรมเร็วสองเราต้องหานมมาไอ้ป้อนให้เพิ่นเพิ่มอีก
โอ้ถ้า
แล้วก็มันบ่ค่อยแข็งแรงปานใดครับเพราะว่าได้กินนมแม่บ่เต็มที่
ลูกหลายโตนมบ่เพียงพออีก
แม่นครับเพราะว่ามีแต่
สองสองโตนี่พอดี
ครับ ครับสองตัวนี้พอดีแต่ว่าสองตัวนี้บางเทื่อก็ต้องได้เอานมมาเสริม
อืม ลูกน้อยๆจะเคยขายบ่ครับ แม่ลูกนี่จ้ะ
ก็ บ่บ่ครับส่วนมากคันใหญ่คือจั่งส่ำนี่เขาจั่งมาเอา อันนี้ตัวผู้นี่คือจั่งเขาอยากเอาเป็นพ่อพันธุ์
จักเดือนแล้วครับนี่จักปีแล้วนี่
อันนี้ สามเดือนครับ
โอ้สามเดือนซ้ำนี่แล้ว
ครับ
สามเดือน ซ้ำนี่เป็นพ่อพันธุ์ได้
อ่าพ่อพันธุ์นี่น่าจะอยู่ประมาณเก้าถึงสิบเดือน
เก้าถึงสิบเดือน
ถึงสิสามารถผสมได้
โอ้ขี่ว่ามันเม็ดกระโพดแต่โคบๆออก
แม่น ใส่ใส่หน้าก็ง่ายครับ
ใส่หน้าก็ง่าย
แม่นเราเราบ่ต้องปั้นเลยเราหว่านเลย
แต่เลี้ยงแพะมาสามปีนี่เจ้าของเคยกินบ่
บ่ครับบ่กินครับมีแต่ขาย
บ่เคยกัน
คันตายก็คือฝัง
แน่บ่เคยซิมบ่
บ่ครับบ่บ่ซิม
หรือเคยเคยกินบ้างอยู่บ่เนื้อมัน
เคยเคยครับเคยเวลาเขาเฮ็ดทางอื่นก็ กินอยู่แต่ว่าถ้าของเจ้าของนี่คันสมมุติมันตาย
ครับ
เราเราก็ฝัง
โอ้บ่กิน
เพราะว่าเรามีความผูกพันกับมันแหน่
บ่กินแล้วก็บ่เคยฆ่ากินเอง
บ่ครับบ่เคย คันผู้ใดแบบว่า ซื้อแพะแหน่เอาไปเลี้ยงบ่ครับบ่เอาไปฆ่าคือบ่ขาย
แน่
คันเขาคันคันคันเขาสิมาซื้อปึ๊บเอาไปเลี้ยงเขาตั๋วเราก็บ่เป็นหยัง
เขา
แต่ว่าแต่ว่าคันมาบอกเราว่า
เออ
สิเอาไปฆ่ากินนี่ คือบ่ขาย
โอ้อีโตนมัน
คันเขาว่าแม่นครับคือว่าสิเอาไปเลี้ยงดอกว่าซั่น คันเขาว่าจั่งซี้ปึ๊บเขาสิเอาไปเลี้ยงก็ก็แล้วแต่เขา
แต่แต่เขา
แม่น
แต่คันว่าซื้อแพะนะครับผมจะไปขากินปีใหม่นี่นะ
บ่ขาย <laughs>
<laughs>
เพราะว่าเรารู้ชะตากรรมไงว่าไปมันก็ต้องถูกฆ่า
โอ้
แต่ว่าคันว่าสิเอาไปเลี้ยงเอาเป็นพ่อพันธุ์เป็นแม่พันธุ์ก็โอเค คือเราบ่รู้ไงครับ
อืม ระหว่างเลี้ยงแพะก็เลี้ยงงัวเป็นยังไงครับ
ก็
ความรู้สึก
เฮ็ด ก็สูสีกันคือว่าไอ้ งัวสมมุติสองตัว ลดไอ้หญ้ารถถุงหนึ่ง อ่ากินได้คาบหนึ่ง แต่ว่าแพะนี่ซาวตัว ก็หญ้ารถถุงหนึ่งก็กินได้คาบหนึ่งคือกัน
เศร้าโตเลยบ่
แม่นครับ
มันกินบ่หลายบ่
ก็บ่หลายครับแพะกินบ่หลายเขาสิเล็มไปเรื่อยๆแล้วก็ ตอนไอ้นั้นเขาก็จะมีการเสริมพวกไอ้อาหารข้นคือพวกอาหารเม็ดนะครับต้องเสริมนำ
โอ
บ่แม่นว่าให้กินแต่หญ้าอย่างเดียว
้
เราต้องเสริมนำเพราะว่า
ใบไม้นำอาหารข้นนำ
แม่นครับต้องให้อาหารข้นนำ
โอ้อาบน้ำบ่วันนี้
ก็อาบครับ
บางเทื่อ
บางเทื่อแม่นต้องเบิ่งอากาศนำ คันอากาศร้อนร้อนแหน่ก็อาบให้เพิ่นทำความสะอาดให้เพิ่นแหน่เพราะแพะนี่เพิ่นมักสะอาด
อืม มักสะอาด
แม่นครับ
สาเหตุที่มันตายเพราะหยังครับ
เอ่อส่วนมากเอ่อ สิตายช่วงหน้าฝนหลาย
หน้าฝน
แม่นครับ
โตน้อยหรือตัวใหญ่ตาย
ตัวใหญ่ก็มีครับตัวน้อยก็มีแต่ว่าของคอกเรานี่จะตายบ่หลาย บอกง่ายง่ายก็คือ สองสามตัวแค่นั้นตั้งแต่เลี้ยงมานะครับสามปีก็ตกปีละตัวเอา
มีการตายอยู่
แม่นครับมีการตาย
แสดงว่ามือใหม่ซื้อไปดูแลบ่ดีมันตายนี่มีโอกาสใจออกที่
ตาย ใจออกครับแม่น ใจออกหลาย
เออเลี้ยงไปสักพักหนึ่งมันตาย
แม่นครับเลี้ยงไปปึ๊บถูกฝนถูกหยังแหน่ เอ่อเป็นปอดเป็นหยังแหน่ปึ๊บรักษาบ่ได้ตายตัวแรกก็อะลองอีกเบิ่ง สองสามสี่ไปเรื่อยๆปึ๊บก็ใจออกคนเรา
คนเฮาเลี้ยงไปแล้วมันตาย
แม่นครับ
ท้อเลย
ท้อก็เลยเกิดความท้อ
โอ้แสดงว่ามันเป็นสัตว์ที่ใจเสาะเติบอยู่
แม่น <laughs> เป็นสัตว์ที่ละเอียดอ่อน
ละเอียดอ่อน
แม่นครับแต่ว่า
ตกตกใจบ่เวลาเฮาไปอุ้มไปยังไง
ก็มีบางตัวครับบางตัวก็เซยบางตัวก็นิ่งอย่างตัวนี้ก็ลูกของไอ้นี่ ตัวนี้น่าสิบ่เกินเดือนหน้าครับคลอด
สิออกแล้ว
แม่น
แม่ท้องแก่
แม่นอันนี้ผสมไอ้ปอร้อย พ่อพันธุ์บอร้อย
บ่ร้อย
แม่นเลือดร้อยเพราะเลือดร้อยเขาส่วนมากเขาเอามาแต่พวกแอฟริกาเหนือ
ต่างกันบ่
โอ้คันได้งามๆนี่ มันสิใหญ่ งามงามกว่าหมอนี่หลาย
อืมคือมันจะเป็นพันธุ์ใหญ่
แม่นครับพันธุ์ใหญ่เราก็มาปรับปรุงพันธุ์เอา ส่วนมาก
คือพัฒนาสายพันธุ์ไปอีก
ครับเราต้อง breeding มัน
ผสมเทียมบ่
นมโต
สมโตเลย
แม่น
ค่าผสมเท่าไหร่ครับ
อ๋อของเจ้าของเอง
อ๋อของเจ้าของ
แม่นเราเราต้องมีแพะเพราะว่าแพะตัวผู้มันสิสามารถไอ้ จับสัตว์ จับสัตว์ตัวแม่ได้
อืม
จับ สัตว์ก็คือเวลาตัวแม่ขึ้น ตัวผู้เขาสิรู้เลย โดยธรรมชาติเขา เขาก็สิไล่ปีน ไล่ปีนตัวแม่เขา
อ๋อแพะนี่จะต้องมีตัวผู้ไว้
แม่นครับ
เพื่อที่จะจับสัตว์ตัวเมีย
แม่นครับ คืองัวคือควายเรา
ถ้าบ่มีตัวผู้นี่คือบ่ฮู้บ่
ตัวผู้รู้ครับ คันบ่มีตัวผู้อาการมันสิเปลี่ยนคือ อ่า จากที่ว่ามันนิ่งๆนอนจั่งซี้ปึ๊บ มันสิกระโดดโลดเต้น แล้วเบิ่ง อ่า อวัยวะเพศเพิ่น มันสิมีลักษณะบวมแดง แล้วก็มีไอ้น้ำที่ใสใสไหลออกมา นั่นคือแพะอีก
อืม ครับ
แต่ว่าคันเราบ่มีตัวผู้ เราก็ปล่อยโอกาส เราก็เสียเวลา เอิ้นไอ้นาทีทองเราไป
คือถ้ามีตัวผู้ปุ๊บตัวผู้ก็สามารถผสมได้เลย
แม่นครับ เราก็สิสามารถไอ้ขยายพันธุ์เพิ่นได้อีก
โอ้นั่นคือพ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์เก่าครับผม
เอาออกไปผสมนอกข้างนอกบ่
บ่ บ่ครับ
ผสมเฉพาะในฟาร์มนี่
แม่นครับ คันผสมข้างนอก เราบ่รู้ว่าแพะเขามาแต่ไสอะ บางเทื่อเขาอาจจะมีพวกโรคแพร่ติดต่อ
ครับ
คันโรคแพร่ติดต่อปึ๊บ พ่อพันธุ์เราไปผสมปึ๊บ แล้วมาผสมเราปึ๊บ ของเราติดเบิด
จักปีแล้วครับพ่อพันธุ์
พ่อพันธุ์ตัวนี้สามปีแล้วครับ
สามปี
แม่นครับ สาม
โอ้มาพร้อมฟาร์มพุ่นเลย
แม่นครับ
แพะอยู่นี่แสดงว่าเพิ่นผสมแทบเบิดทุกตัว
แม่นครับ ติดท้องเกือบทุกตัวแล้วครับตอนนี้
จนขาอ่อนเบิด
แม่น ขาอ่อนขา
จักมื้อแล้วบัดนี้ขามันยังสิแข็ง <laughs>
โอ้ คันโรคขาอ่อนนี่ต้องไอ้ทำใจจักหน่อยครับ เว้าตามตรงนี่ล่ะ
ต้องพักผสมบ่
อันนี้ขนาดฉีดยาฉีดหยังตลอดเลยครับ พวกแคลเซียม พวกยาบำรุง
เป็นมาโดนแล้วบ่ครับขาอ่อนนี่
สองเดือนแล้ว
สองเดือนแล้ว
ครับ
โอ้ตอนนี้คือบ่ให้เพิ่นผสมแล้ว
แม่น
ให้เพิ่นพัก
ให้เพิ่นพัก ให้เพิ่นอยู่ ให้เพิ่นอยู่กับเราแบบว่าคันเพิ่นบ่ไหวอีหลีก็ฝังจั่งซี้นะครับ <laughs> เว้าตามตรงนี่ล่ะ
มันมีโอกาสตายนำ
ก็คันเขาไอ้ล้ม แพะนี่ คันล้มปึ๊บนี่แล้วก็นอนตลอดนี่ โอกาสตายก็สูงครับ
โอ้แพะนี่หมายความว่าถ้ามันล้มลงนี่โดยธรรมชาติของมันนี่
แม่นครับ
แสดงว่าบ่ดีล่ะ
บ่ดีครับ สัตว์ทุกชนิดครับ งัวควาย สัตว์ทุกชนิดคันล้มนี่อันตราย
อืมอันนี้ถือว่ายังยืนได้อยู่
ยืนได้ครับ กินหญ้ากินหยังปกติ เพียงแต่ว่าขาบ่มีแรง
โอ
ครับเพราะว่าน้ำหนักตัวเพิ่นหลาย
้
อันนี้ก็ได้ลูกประมาณซาวสามสิบตัวครับตัวนี้
โอ้ลูกหลาย
ได้ลูกหลาย
นี่เด้แม่พันธุ์เบิดบ่นี่
ตัวแม่ ครับ ลูกไอ้ของเจ้าของแหน่ อันนี้พวกแม่เก่า
แม่เก่า
พวกที่เคยมีลูกมาแล้ว
แม่บอกเก่า
แม่น
อืมเบิ่งไปก็เป็นตาฮักไปอีกอย่างหนึ่งสำพ่อจะว่าคันว่าไปฆ่ากินก็บ่อยากขาย
อ้ายก็เบิ่งอยู่ล่ะตาแป๋วๆ
เนาะ
<laughs> แม่นครับ
อันนี้อุ้มได้เล่นได้เนาะ
แม่นครับ ตัวนี้เขาเขาให้ผมละหมื่นหนึ่ง
อืม
ผมบ่ขาย
เป็นหมื่น
แม่น
ตัวนี้เป็นหมื่นเพราะหยังครับเขาคือให้ราคาสูง
มันยัง มันไอ้ มันเพิ่งได้ลูกตัวแรก แล้วก็มัน
ลักลักษณะงามคือจังไดครับ
เบิ่งสีครับ
สี
ครับ ส่วนมากคนที่เล่นไอ้แพะพันธุ์บอเขามักสี
พันบอเนาะนี่คือพันบอ
ครับข้อเล็ก คือข้อเล็กก็คือสีน้ำตาล
ข้อ คอลึกสีน้ำตาล
น้ำตาลมันมันมันสิไปฮอดพู้นนะครับ
อืม
แล้วก็ไอ้ ลักษณะสูง
สูง
แล้วให้ลูกงามบ่ลูกมันงาม ตัวนี้
โอ้
อันนี้แม่เพิ่นอันนี้อันนี้น้องเพิ่นนี่
อันนี้บ่ได้ขายโลละขายเป็นแม่พันธุ์เลย
ขายเป็นแม่พันธุ์เพราะว่า
เขาให้หมื่นหนึ่งนะ
เขาให้หมื่นหนึ่งก็บ่ขาย เพราะว่าเราไปหาซื้อคืนบ่ได้
ลักษณะนี่
แม่นเขาขายเขาเจ้าขายประมาณหมื่นสองถึงหมื่นห้า
สวดทรงนี่ สีนี่
แม่นครับ
งามแบบนี้หายากคือกัน
แม่นครับเห็นว่าแพะแต่ละตัวสิบ่คือ้กัน
โอ เอาสุดท้ายอยากให้พ่อจาฝากหยังเกี่ยวกับ คนที่คิดอยากจะเลี้ยงแพะ เห็นมันน่าฮักแล้วคิดอยากสิเลี้ยง
โอ้ครับคุณ
เริ่มต้น
เริ่มต้นนี่คุณต้องถามว่าคุณรักสัตว์บ่ เออ คุณรักสัตว์บ่ก็คือว่าบ่แม่นซื้อมาแล้วไอ้เพราะว่าอยากได้ซื่อๆว่ามันเป็นตารัก แล้วเอามาแล้วเอามาแบบว่าให้เขาได้กินแหน่บ่กินแหน่นะครับ
อืม
อันนี้สัตว์ของเรามันก็บ่ใหญ่ แล้วก็ไอ้การจัดการก็คือคุณต้องมี เอ่อโรงเรือนหรือพื้นที่ที่เลี้ยงให้เหมาะสม หญ้า พวกแปลงหญ้าพวกอันนั้นคุณเตรียมหรือยังนะครับ
อืม
อ่า แล้วก็แล้วก็มีข้อว่าไอ้ถ้าท่านเลี้ยงสัตว์สัตว์จะเลี้ยงท่านซี้นะครับ
นั่นนั่นคือในอนาคต
แม่นครับอนาคต
ครับ มื้อนี้ก็ ขอบคุณหลายๆนะครับ ที่ให้ข้อมูลเรื่องของการ เลี้ยงแพะ สายพันธุ์แพะ
ครับผม ครับยินดีครับ
ครับผม หรือว่าผู้ใดมีปัญหาเกี่ยวกับแพะปรึกษาได้บ่
ก็พอพอได้อยู่ครับ
พอได้อยู่เนาะ
ก็มาเบิ่งไอ้วิธีการเลี้ยงนะครับ
ครับ
วิธีการเลี้ยงว่าเขาเลี้ยงกันจั่งใดสำหรับมือใหม่ที่สิหัดเลี้ยง
ครับ
ครับผมยินดีให้คำปรึกษา
หรืออยากมาเบิง
ครับผมอยากมาเบิ่งมา ไอ้ศึกษาได้ครับ
พิกัดอยู่ไสครับ
อ่าอยู่บ้านร่องกอตำบลโพธิ์ใหญ่อำเภอวารินครับผม
ครับผม
ครับผม
เอาพี่น้องสนใจอยากมาแวะชมแพะ หรือว่าอยากมา สืบไปเลี้ยงจักคู
<laughs> ได้ครับได้
อ่าก็สอบถามเพิ่นได้นะครับ
ครับผมได้ครับ
ครับวันนี้ก็ขอบคุณหลายๆครับ ครับสวัสดีครับผมสวัสดีครับ
ครับสวัสดีครับ
ตัวผู้ตัวเดียวไว้นี่ โอ้ย เขากินซะก่อน แพะนะครับเป็น สัตว์ที่เสื่องเก่งที่สุด ผู้ตัวหนึ่งสามารถคุ้มตัวแม่ได้มากกว่าห้าสิบตัว